สวัสดีครับมื้อนี้ ตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มนะครับมื้อนี้ อากาศหนาว อากาศหนาวมื้อนี้เดี๋ยวเราสิไปหาแนวแก้หนาวกัน หาแนวกิน แก้หนาวกัน เป็นเมนู พิเศษอีกเมนูหนึ่ง ครับไปเบิ่งกัน
พี่
บักตองมันจำตามันได้
เดี๋ยวย่างประมาณ5 นาทีเดี๋ยวเกลือห้อยก่อนนะบัด
พวกอีละเมียด
ห้อยจักหน่อยห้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 อย
พ่อพ่อว่าพ่อกัน
นี่
เมนูพิสดารนี่ให้พ่อชิมแน่น่ะ
บ่
พอกินข้าวแล้วบ่
เกลือห้อยจักหน่อยเมนูเด็ด
หืม
เมนูเด็ด
บ่
ที่เด็ดที่เด็ด
บักตองมันจำตาได้ที่แรงหนัก
ประมาณ20 นาทีแล้วเริ่มสิได้การแล้ว เริ่มสิเหลืองขึ้นมาแล้ว
อืม
พอดีพอดีเลยครับผู้มีเอานี่ผู้อาวุโส
อืม
มากินน้ำแล้วผู้อาวุโส ตา ผู้อาวุโส
อืม
ชูสองนิ้วนั่น แก้ว
<laughs> แจ๋ว ผู้อาวุโส ที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้
ในค่ำคืนนี้
เอา ผู้เขาหนาวเขาหนาวเขาไปใส่เบิดแล้ว
แก้ว
หรือจะเขาเวทที่ปืนก็ได้ ถ้าเขาเวทโยน สี่แยกไฟแดงอำเภอครับ
เขาเว้นปีใหม่บ่ตา
อืม
อ๋อนี่ไปเขาเว้นปีใหม่อีก
อืม
นี่มันนี่แก้หนาวก่อน
อืม
เดี๋ยวมีนี่มีเมนูเด็ดอยู่นี่
เขาเว้น นี่เย็น
มานี่ได้การแล้วบานมาอาจารย์มา
อืม อืม
เล็กๆอาจารย์มา
หนึ่งจาน
แก้หนาวนี่ได้การขนาดเลย มา
อืม
มามามา แก้หนาว
อืม
เอาตัวไหน
ตัวเล็ก
เอาตัวเล็กใช่ไหม
อืม เอาไป
เอาไป
ไป
โอ
เอ้ อ
<laughs> ไป
อืม
ไม่
อืม
อะไร
ได้
นี่ขึ้นโต๊ะได้แล้วบาน
อืม อืม
ฮึบ
อืม อืม
อ่ะ มันเป็นน้ำจิ้มแก้ว
มัน
เข้ากันดีขนาด
นี่แก้ว
เอาผักผักผัก
อ๋อบ่ อืม อืมอะไรวะ ดี ดี โอ้ย
เมนูพิเศษเหมือนแก้หนาว
อืม
สุดยอด
อืม ย่างเย็น
เป็นยังไงบ้าง แก้ว
อืม
แก้ว
อืมอืม
<laughs>
ย่างเย็น
ได้การได้การ
กินย่างเย็น ให้ยังมึงก็กินมา กินดิมาไงเขากินดิ
<laughs> ที่เด็ดเลย
นี่เด็ด
นี่แหละคือที่เด็ด
อืม
แก้ว
เดี๋ยว
โอ้ยแซ่บหลาย
อืม
เมนูผักสดดีๆ ขนาดปู่ทวดยังงึดหลาย งึดหลาย
อืม
เป็นอาหารสุดยอดเลยใช่ไหมอ้วน
แช่ไว้อ่ะ มา
นี่แหละสุดยอด
สุดยอด นี่แหละ ยอดป่านั่น คือไอ้คือยอดป่า คือเย็น เมื่อนั่นเนี่ยสิมากิน แล้วกันแห่มากิน
บุญปากบ่ถึงแล้ว
มา รู้อีกว่าไม่ได้
โอ้อร่อยมาก
อืม อืมอืม
อันนี้เขายกไปแล้วตัวหนึ่ง
อืมอืม
แล้วเมนูเด็ดของอยู่สุด
อืม
เหลือ3คนที่กิน
อืม
หากินยากเลย
อืม
โอ้ยแซ่บหลาย
อืม
เมนูผักสดดีๆ ขนาดปู่ทวดยังงึดหลาย งึดหลาย
อืม
เป็นอาหารสุดยอดเลยใช่ไหมอ้วน
แช่ไว้อ่ะ มา
นี่แหละสุดยอด
สุดยอด นี่แหละ ยอดป่านั่น คือไอ้เขาเอิ้นยอดป่า คือเอียน เมื่อนั่นเนี่ยใส่บ่กิน แล้วก็แม่บ่กิน
บุญปากบ่ถึงแล้ว
มา รู้อีกว่าไม่ได้
โอ้ อร่อยมาก อันนี้เขายกไปแล้วตัวหนึ่ง แล้วเมนูเด็ดของอยู่ เหลือสามคนได้กิน หากินยากเลย นะ ได้เวลาแก้หนาวแล้วเฮาบัด ลองชิมเบิ่งบัด
เบิด
เบิดเลยบ่ โอ้ ทางคุณว่าเบิดแล้วบ่ท่าน
อีกบ่ ไปแล้ว อีกบ่
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
ไปแล้ว
แก้ว ที่เด็ดเลยบัด ในการ
อันมันข้อบิด ข้อบิด
แก้ว